สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเรื่องน่าสนใจมาก ๆ มาคุยกันค่ะ เป็นรายงานเกี่ยวกับเอ่อแผนการออกแบบ iPhone ใหม่ของ Apple เห็นว่าวางแผนกันยาวๆเลยนะคะ แบบทุกปีจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด นู่นเลย
อืม ครับ ได้ยินมาเหมือนกัน เป็นข่าวจาก Digital Chat Station ผ่าน Apple Hub ใช่ไหมครับ ที่โลกไอทีวันนี้เขาสรุปมา
ใช่เลยค่ะ ดูเหมือน Apple เขามีแผนระยะยาวเลยนะ ที่จะปรับดีไซน์ใหญ่ ๆ ทุกปีเลย มันน่าสนใจว่า เออ ทิศทางจะเป็นยังไง มาลองเจาะลึกเรื่องนี้กันหน่อยดีกว่าค่ะ
ครับ เป็นแผนที่ต้องบอกว่าทะเยอทะยานเหมือนกันนะ แสดงว่าเขาพยายามสร้างความตื่นเต้นใหม่ๆ ตลอดเวลาเลย
เริ่มกันที่ปีหน้าก่อนเลยไหมคะ ที่ใกล้ ๆ หน่อย iPhone สิบเจ็ด
ครับผม
มีรายงานว่าจะมีรุ่นใหม่ชื่อ iPhone สิบเจ็ด Air ค่ะ เขาว่าจะเน้นเรื่องความบางเป็นพิเศษเลยนะ แล้วก็รุ่น Pro ก็อาจจะปรับดีไซน์ตรงโมดูลกล้องใหม่ด้วย
อ๋อ ไอเรื่องความบางนี่น่าสนใจนะครับ มันเหมือน Apple เคยเน้นจุดนี้มาพักหนึ่งแล้วเนาะ กับพวก MacBook Air อะไรแบบเนี้ย
ใช่ใช่ feel นั้นเลยค่ะ
จะกระทบแบตเตอรี่หรือความทนทานไหม
นั่นสิคะ
ส่วนกล้องดีไซน์ใหม่ ก็ต้องรอดูว่าจะเปลี่ยนแค่หน้าตา หรือมีผลกับฟังก์ชันการใช้งานด้วยหรือเปล่า
ค่ะ ก็ดูเป็นการปรับปรุงที่ต่อยอดจากเดิมไปก่อนในปีแรก ๆ เนาะ
ครับผม
ทีนี้พอขยับไปปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยสิคะ อันนี้ดูเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาอีกขั้นเลยนะ
ครับ มีอะไรน่าสนใจครับปีนั้น
รายงานเขาชี้ว่า Apple อาจจะเปิดตัว iPhone จอพับได้รุ่นแรกในปีนี้เลย
โห จอพับมาจริง ๆ เหรอครับเนี่ย
ใช่ค่ะ ถ้าตามรายงานนี้นะคะ ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เลยนะ Apple ลงมาเล่นตลาดจอพับ
อืม คือหลายคนก็รออยู่แหละครับ แม้จะมาช้ากว่าเจ้าอื่นพอสมควร แต่ก็สไตล์ Apple เขานะครับ ชอบรอให้เทคโนโลยีมันนิ่ง ๆ หน่อย
แล้วค่อยทำในแบบของตัวเอง
ใช่ครับ ก็ต้องรอดูว่าจะสร้างความแตกต่างยังไงบ้างในตลาดนี้
นอกเหนือจากจอพับนะคะ ปีเดียวกันเลย สองพันยี่สิบหก รุ่น Pro มีข่าวชว่าจะเปลี่ยนไปใช้กล้องหน้าแบบเจาะรู
อ๋อ แบบ Punch hole
ใช่ค่ะ แล้วที่สำคัญกว่านั้นคือเริ่มซ่อน Face ไอ ดี เอาไว้ใต้จอด้วย อันนี้สิคะ ดูเป็นก้าวใหญ่ทางเทคโนโลยีเลย
ถูกต้องครับ อันนี้คือ คือความท้าทายทางเทคนิคเลยนะ การจะทำให้เซ็นเซอร์ Face ไอ ดี มันทำงานแม่นยำผ่านหน้าจอได้เนี่ย
มันต้องผ่านพิกเซลหน้าจอไปใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ทั้งเรื่องความโปร่งแสงของจอ ความแม่นยำของเซ็นเซอร์เอง คือถ้าทำได้จริงนี่ถือว่าสุดยอดมาก มันจะเป็นการปูทางไปสู่เอ่อเป้าหมายที่ใหญ่กว่านั้นอีก
ซึ่งเป้าหมายที่ว่าก็น่าจะอยู่ในแผนปี สองพันยี่สิบเจ็ด พอดีเลยนะคะ ปีนั้นครบรอบ ยี่สิบ ปี iPhone ด้วย
อ๋อ ครับ มีนัยยะสำคัญเลย
plan ที่หลุดมาของปี สองพันยี่สิบเจ็ด คือการสร้าง iPhone ดีไซน์หน้าจอกระจกทั้งหมด หรือที่เรียกว่า Full View Display นะคะ
Full View Display เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ คือไม่มีทั้งรอยบาก ไม่มีรูเจาะ ไม่มีขอบจอเลย เขาจะซ่อนทั้งกล้องหน้าทั้ง Face ไอ ดี ไว้ใต้จอทั้งหมดเลย
โอ้โห นี่คือเป้าหมายสูงสุดด้านดีไซน์เลยนะ ที่แบบหลาย ๆ ค่ายพยายามไปให้ถึงจุดนั้น
ค่ะ ดูเป็นความฝันเลยนะคะ
การจะทำให้ได้จริงในปี สองพันยี่สิบเจ็ด นี่ ผมว่าท้าทายมาก ๆ เลยนะ คุณภาพกล้องใต้จอจะเป็นยังไง เซ็นเซอร์จะแม่นแค่ไหน
แล้วการเลือกปีครบรอบ ยี่สิบ ปีพอดี มันดูยิ่งใหญ่มาก
ใช่ครับ เหมือนเป็นการตั้งเป้าหมายเชิงสัญลักษณ์ด้วยแหละ
งั้นถ้าสรุปเส้นทางตามรายงานนี้ ก็คือเริ่มจากปรับเรื่องความบางในปีหน้า สองพันยี่สิบห้า ใช่ไหมคะ
ครับผม
แล้วก็ไปต่อที่ปี สองพันยี่สิบหก ที่จะมีรุ่นจอพับออกมา แล้วก็เริ่มเอาเทคโนโลยีซ่อนใต้จอมาใช้กับรุ่นโปร
ครับ เริ่มจาก Face ไอ ดี ก่อน
ใช่ค่ะ แล้วก็ไปจบที่เป้าหมายใหญ่สุดในปี สองพันยี่สิบเจ็ด คือหน้าจอเต็มพื้นที่จริง ๆ ไม่มีอะไรมาบังเลย
เป็นสเต็ปที่น่าสนใจครับ
แต่แต่ก็ต้องย้ำกันอีกทีนะคะว่า ทั้งหมดนี้ยังเป็นแค่ข้อมูลจากรายงานข่าวลือเนาะยังไม่ได้ยืนยันจาก Apple เป็นทางการ
แน่นอนครับ ข่าวลือพวกนี้ก็ต้องฟังหูไว้หู แต่ถ้าถ้าแผนนี้มันเป็นจริงขึ้นมาเนี่ย มันก็สะท้อนวิสัยทัศน์ระยะยาวของ Apple ได้ชัดเจนเลยนะ
ว่าเขาต้องการจะไปทางไหน
ใช่ครับ คือต้องการผลักดันเรื่องดีไซน์กับเทคโนโลยีหน้าจอไปให้สุดทางจริง ๆ ไม่ใช่แค่ปรับเล็กๆ น้อยๆ แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่แบบมีนัยสำคัญเลย
ค่ะ
แต่มันก็มีประเด็นที่น่าคิดต่อนะครับ คือโอเค หน้าตามันเปลี่ยนไปแน่ ๆ แหละ แต่เทคโนโลยีใหม่ๆ พวกนี้ ทั้งจอพับเอยหรือกล้องใต้จอ เซ็นเซอร์ใต้จอเอยเนี่ย มันจะส่งผลต่อประสบการณ์ใช้งานจริง ๆ ของเรายังไงบ้าง
อืม น่าคิดค่ะ
ความทนทานล่ะ ความสะดวก คุณภาพกล้องใต้จอมันจะดีพอใช้งานจริงไหม หรือความแม่นยำของ Face ไอ ดี ใต้จออีกล่ะครับ
จริงด้วยค่ะ เรื่องพวกนี้สำคัญมากกับการใช้งานจริง
ใช่ครับ แล้วก็อีกมุมหนึ่งคือ ไอ้รายงานแผนระยะยาวมากๆ แบบนี้ ที่มันหลุดออกมาก่อนตั้งหลายปีเนี่ย เราควรจะเชื่อถือมันได้แค่ไหนกัน
อ๋อ ใช่ใช่ เพราะอะไรๆก็เปลี่ยนได้เนาะกว่าจะถึงตอนนั้น
ถูกต้องครับ เทคโนโลยีอาจจะเปลี่ยน ทิศทางตลาดอาจจะเปลี่ยน หรือ Apple อาจจะเปลี่ยนใจเองก็ได้ ใครจะรู้
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากเลยค่ะ ทั้งเรื่องประสบการณ์ใช้งานจริงที่เราต้องรอดู กับเรื่องความน่าเชื่อถือของข้อมูลระยะยาวแบบนี้
ครับผม
ก็คงต้องติดตามกันต่อไปยาวๆเลยค่ะว่า อนาคตของ iPhone เนี่ยจะออกมาเป็นแบบที่ข่าวลือว่าไว้จริงหรือเปล่า แต่ก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่ทำให้เราพอเห็นภาพอนาคตที่น่าตื่นเต้นเหมือนกันนะคะ
จริงครับ น่าติดตามมาก ๆ ครับ